สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้คืออะไร เรามาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณในเร็วๆนี้กันบ้างนะ การอ่านไพ่วันนี้ถือว่ารู้กันแล้วเนาะเป็นเรนดอมการอ่านพลังงานโดยรวมนะเป็นภาพรวมเนาะไม่สามารถตรงกับเรื่องกับดวงของใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้าคุณเชื่อคุณดูคลิปนี้จนจบถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็สามารถเลื่อนผ่านหรือปิดคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์แล้วกด อ่า Subscribe กด Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะถ้าใจดีเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันและกันเนาะ อ่าเรื่องใดที่ไพ่เตือนไพ่ก็จะบอกเนาะเรื่องใดที่เป็นเรื่องพลังงานดีๆคุณก็รับเอาไว้เรามาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรกันบ้างนะ อ่ะใบที่หนึ่งมาเลยนะราชาดาบ โอ้โห ความสมหวังอะ ราชาดาบเนาะพลังงานตัวตนของคุณเป็นคนต่อสู้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนหัวดีหัวแหลมแต่เป็นคนมีอัตรามีตัวตนอีโก้สูงนิดหนึ่งเนาะ แต่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะสภาวะความเป็นผู้นำบังเกิดเนาะพลังงานที่ดีพลังงานของราชาราชาดาบพลังงานของคนเก่ง พลังงานของคนกล้าหาญอืมเนาะมาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นของคุณคือเรื่องอะไรเนาะ อ่ะมาเลยหนึ่งเหรียญการเงินจ้ะ คุณจะมีโชคมีลาภคุณจะมีเงินคุณจะได้บางคนจะได้รถ บางคนได้บ้านบางคนได้เงินก้อนใหญ่เนาะบางคนได้เงินมาแล้วด้วยบางคนมีมีโชคฟลุกฟลุกหนึ่งเหรียญเนาะการเงินจะดีขึ้นเนาะ ใครรอเงินได้เงินนะ ใครจะออกรถได้ออกรถนะ เนาะใครจะซื้อบ้านก็ได้ด้วยอืมเงินมาเยอะเลยเงินหนึ่งเหรียญเงินก้อนใหญ่เงินจากโชคเงินจากฟ้าเงินจากเทวดาอืม นะ อ่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงคือไปในทางที่ดีอ่ะเงินจะมีจะมีเงินจะมีโชคทางด้านการเงินอ่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะมีเรื่องอะไรอีกนะโอ้โหสามไม้เท้าอ่ะการมองเห็นช่องทางที่ดีการวางแผนอนาคตที่ดีเห็นไหม ความสมหวังอะทั้งเรื่องการงานก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะสามไม้เท้าเนาะ อนาคตที่ดีเนาะอนาคตของคุณกำลังจะดีขึ้น การงานของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีดวงชะตาทางด้านเรื่องอนาคตที่ดี การวางแผนของคุณจะประสบความสำเร็จ เป้าหมายของคุณที่คาดคะเนคาดการเอาไว้ก็จะสมหวังได้ดั่งใจหมายอะไรประมาณนี้เลยนะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดเอาไว้ก็จะสมหวังเออประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ล่วงลงมาเลยนะจ๊ะคุณแม่หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จ พรที่ขอไว้ก็สมหวังแรงอธิษฐานแรงปรารถนาก็สมหวังการวางแผนเพื่อการสร้างอนาคตของคุณอาจะไปถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้เออประมาณนี้เลยนะอ่ะ มาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกเนาะแล้วก็มาเป็นพลังงานของจัสติกโอ้โหความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนเออบังเกิดขึ้นเห็นไหมคุณจะได้นะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณหวังคุณก็จะได้เออเนาะพลังงานของไพ่จัสติกนะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมได้รับความเสมอภาคนะได้รับความถูกต้องอะไรที่เป็นของคุณก็จะต้องเป็นของคุณประมาณเนี้ยอืมเนี่ยคือคือมาแบบนี้เลยนะไพ่อ่ะคือตรงเนี้ยคือมันต้องเป็นของคุณคุณก็จะต้องได้อะไรประมาณเนี้ยเออนะคนคือมันมันเป็นของคุณอยู่แล้วคุณก็จะต้องได้อะไรประมาณนี้เลยไพ่จะติ๊กมาประมาณนี้เลยอ่ะ มาดูกันซิคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดเกิดขึ้นในขณะนี้อีกเนาะโอ้โหมา The Star อีกอะมาเลิศอะพลังงานคุณดีมากอะ พลังงานของชาวแสงพลังงานของคนมีชื่อเสียงพลังงานของคนที่จะดัง พลังงานของคนที่จะปังสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์โดดเด่นเนาะ The Star เนาะชาวแสงชาวซิดออร่าจับช่วงนี้ออร่าจับช่วงนี้สปอตไลท์ส่องช่วงนี้แสงสว่างช่วงนี้หน้าตาดีช่วงนี้สวยช่วงนี้หล่อช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์ สมหวังสมปรารถนาด้วยเนาะบางคนจะมีชื่อเสียงนะภายในพริบตาเลย สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์คุณเด่นมากถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณขายของออนไลน์อยู่นะคุณทำแบบหรือว่าทำใน World Wide Web TikToker YouTuber อะไรต่างๆเนี่ยโอ้สำเร็จนะโด่งดังมีชื่อเสียงนะเต้ยบอกได้เลยนะสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้แต่คุณจะต้องเชื่อนะบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เชื่อหรอกคือมันเป็นไปไม่ได้ไงคือคุณไปบอกอะไปบอกไปบอกสมองไปบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณเป็นไปไม่ได้คุณทำไม่ได้ฉันไม่เชื่อฉันเป็นไม่ได้ก็คือมันก็ไม่เป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกมันก็จะรับรู้มันก็จะหล่อหลอมว่าเออไม่ได้นั่นแหละแต่ถ้าคุณบอกอุ้ยคำทำนายเนี้ยเป็นแน่นอนฉันจะต้องประสบความสำเร็จฉันจะมีชื่อเสียงฉันจะก้าวไปถึงดวงดาวฉันจะไปสู่เส้นทางแห่งดาวที่ฉันฝันเอาไว้เนี่ยคุณจะไปได้คุณจะไปถึงเพราะคุณน่ะไปสั่งจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณทำได้คุณไปได้คุณเจิดจรัสคุณเก่งคุณมีความสามารถคุณสวยคุณหล่อคุณมีออร่าเนี่ยเขาก็จะไปไปสั่งตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบ หนึ่งในแรงดึงดูดอะเออ ประมาณนี้เลยอะไพ่ใบต่อไปเออการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอีก The Magician ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ความสมหวังเกิดขึ้น ความสำเร็จเกิดขึ้น แรงปรารถนาเกิดขึ้น คนเก่ง คนมีความสามารถ คนฉลาด คนเป็นครูคน คนสอนคน คนมีของดี คนมีเซนส์ The Magician หยิบจับทำอะไรช่วงนี้ประสบความสำเร็จอ่ะ The Magician พลังงานของเบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พลังงานของสายมูเตลู พลังงานของคนเก่ง พลังงานของคนที่เห็นไหมคุณเป็นชาวแสง คุณเป็นชาว seed จริงๆ คุณเป็น star seed อะเออประมาณนี้เลยนะ คือพลังงานของเขาเรียกว่า ของดีอ่ะของดีช่วยส่งเสริม ให้ก่อเกิดความรุ่งเรืองของดีช่วยส่งเสริม ให้ก่อเกิดสติปัญญาของดีช่วยส่งเสริม ให้ก่อเกิดความฉลาดของดีช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จประมาณนี้เลยนะ ดวงของคุณน่ะ อือหือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหมอดูคุณแม่นมากเลยนะ เซนส์คุณจะแรงมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เนี่ยการใช้คำพูดการสื่อสารคุณจะพูดได้ดี คุณจะสามารถพูดสะกดใจคนได้เลยอะ่ะเออพูดให้คนเชื่อคุณได้ง่ายมากเลย The Magician น่ะพลังงานของคนเก่งคนมีความสามารถเนาะปาฏิหาริย์ใครไปขอพรเอาไว้สมหวังแน่นอน ใครไปอธิษฐานใครไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้ สมปรารถนาแน่นอน อืมนะการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณอีกเนาะโอ้โหพลังงานของสิบเหรียญรวย บอกเลยรวย คุณจะมีความรวยราวปาฏิหาริย์นะบอกได้เลยนะสิบเหรียญไพ่แห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย ครอบครัวดีความสัมพันธ์ดี บริวารดี บ้านดีเจ้าที่เจ้าทางในบ้านดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านดี บอกเลยนะเต้ยบอกได้เลยนะ พลังงานคุณดีมาก พลังงานแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอ่ะการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณอีกในช่วงนี้เก้าดาบ เก้าดาบ Nine of Swords อย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวล พลังงานของคุณอาจจะรู้สึกเครียดกังวลล่วงหน้า หรือช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับ หรือว่าอาจจะคิดเยอะคิดมาก หรือคุณอาจจะหักโหมงานจนเกินไปจนลืมพักผ่อน หรือคุณอาจจะเหมือนกับว่าเอางานเนี่ยมาแบบคิดเกินอ่ะ เออ คิดเยอะเกิน คิดมากเกิน กังวลเกินอะไรประมาณนี้เห็นไหม อย่าไปกังวลสิ นะ เจ็ด เจ็ดเหรียญคุณมานะ อ่ะ การรอคอยจะประสบความสำเร็จลงทุนอะไรเอาไว้นะผลผลิตกำลังจะงอกเงยผลผลิตกำลังจะสมหวังลงทุนต่อยอดเงินอะไรเอาไว้ด้านธุรกิจจะได้จะได้ส่วนแบ่งที่ที่มันเป็นส่วนของคุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอออะไรก็เหมือนไพ่เขาบอกมาห้าใบแรกแล้วว่าอะไรที่เป็นของคุณอะไรที่คุณจะได้คุณต้องได้ประมาณนี้เลยนะคือส่วนของคุณนะคุณจะได้นะ เออประมาณนี้เลยอ่ะมาดูกันต่อไปซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงเวลานี้มาเป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยสุขสมหวังสมปรารถนาดั่งใจหมายดั่งใจปองเออนะคิดคิดฝันสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จคนอายุน้อยส่งเสริมให้โชคนะเด็กถือถ้วยพลังงานแห่งเซนส์แรงพลังงานแห่งแรงปรารถนาพลังงานแห่งความสมหวังนะบางคนได้ความรักด้วยใครไปขอพรให้เจอความรักคุณได้ความรักด้วยนะเป็นรักที่ดี เป็นรักที่ดี เป็นเขาเรียกว่า new energy โอ้โหเนาะดีเลยนะพลังงานที่ดีความรักที่ดีเกิดขึ้น แรงปรารถนาสุขสมหวังบางคนกำลังจะได้รับข่าวดีโอ้โหกระเด็นมาเองเลยนะจ๊ะสามเหรียญ สามเหรียญนะผลงานโดดเด่นวาจาโดดเด่นคำพูดโดดเด่นการสื่อสารเจรจาประสบความสำเร็จใครเป็นเซลล์ ผ่านได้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 ดั่งใจหมายเลยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะ ใครใครใครทำแบบมีหุ้นส่วนอะธุรกิจที่มีหุ้นส่วนอะสองหุ้นสามหุ้นห้าหุ้นอะไรอย่างเงี้ย เลิศไม่ต้องกลัวไม่โดนโกงนะคุณอย่ากังวลนะว่าคุณจะโดนโกงไหมจะโดนหักหลังไหมไม่โดนคุณอาจจะคิดไปเองคุณอาจจะโดนคิดล่วงหน้าหรือว่าอาจจะกังวลไปเองเพ้อเจ้ออะไรประมาณเนี้ยไม่โดนบอกเลยนะพลังงานคุณดีสามเหรียญเลิศคนช่วยเหลือคนสนับสนุนดีนะหุ้นส่วนดีบริวารดีสามเหรียญผลงานโดดเด่นใครเป็นเซลล์ ใครทำงานเซลล์เซลล์ เซลล์ลูกค้าจะรักลูกค้าจะชอบลูกค้าจะติดเออนะเหมือนกับว่าอยากต้องต้องซื้อกับเซลล์คนเนี้ยต้องผ่านเซลล์คนเนี้ยอาจจะแบบอยากเลือกคุณน่ะเออฉันชอบเซลล์คนนี้ฉันเลือกคนนี้สมมุติว่าคุณขายขายเป็นเซลล์ขายขายนายหน้าขายที่อะไรอย่างเงี้ยเออกับคนเนี้ยดีอะไรประมาณเนี้ยลูกค้าจะติดแล้วคุณจะสามารถพูดเหมือนกับว่าพูด พูดเงินได้เงินน่ะพูดทองได้ทองวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะพูดโน้มน้าวจิตใจคนได้คนเชื่อคุณอะไรประมาณนี้จะซื้อง่ายขายคล่องประมาณนี้เลยอ่ะการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณในขณะนี้อีกนะเป็นพลังงานของหกดาบเห็นไหม อย่าไปเครียด เพราะหกดาบคือปัญหาที่เครียด ปัญหาที่กังวลจะคลี่คลาย เรื่องปวดหัวจะเบาบางลงไป อะไรประมาณนี้เลยอ่ะมาดูซิการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในขณะนี้เก้าถ้วยมาแล้ว ความสุขความสมหวังข่าวดี ใครเป็นโสดก็ได้ความรักด้วยนะ เป็น New Energy ดีๆเกิดขึ้นเลย ใครที่ไม่โสดก็โอ้เลิศอยู่แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้น บางคนจะได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่ที่คุณอยากไป บางคนจะได้ไปกินอาหารในในในร้านอาหารหรูๆที่คุณอยากจะไปสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออ บางคนช่วงเนี้ยดูดีมีเสน่ห์ เห็นไหมเก้าถ้วย ความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ดวงคุณจะเปลี่ยน ชะตาคุณจะพลิก นะ คุณจะได้หลุดพ้นจากความเครียดนะ แล้วก็มาราชาถ้วย ช่วงนี้ราชาถ้วยออกทุกคลิปเลยท้ายสำรับของคุณเป็น Three of Cups สามถ้วย ข่าวดีเรื่องดีเรื่องดีสิ่งดีเกิดขึ้น มีงานสังสรรค์มีงานมงคล บางคนปิดจ็อบงานได้ บางคนได้ค่าส่วนแบ่งเออนะ บางคนได้ได้ส่วนที่เป็นของคุณอะไรอย่างเนี้ยได้นะ หุ้นส่วนแบ่งให้อะไรประมาณนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ ไม่โดนหักหลังไม่โดนโกงอย่าเครียดอย่ากังวลนะ มีคนช่วยเหลืออ่าผลงานโดดเด่น ใครเป็นเซลล์ได้ทะลุเป้าได้ตามเป้าหมาย ได้ตามเป้าประสงค์ด้วยนะอาทีนี้ราชินอ่าเก้าถ้วยกับราชาถ้วยใครโสดใครโสดจะมีคนมาเปย์ใครโสดจะมีคนมารักใครโสดจะมีคนมาเสน่ห์คุณแรงมากราชาถ้วย จะมีคนใจดีเข้ามาเปย์คุณจะมีผู้ชายใจดีมาเปย์คุณเห็นไหมเป็นราชาถ้วยเข้ามาเออนะ พลังงานคุณดีมาก พลังงานคุณเลิศมากนะอ่าเหมือนกับว่าดวงคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าเนี่ยเรื่องอะไรที่คุณเครียดเรื่องอะไรที่คุณกังวลเนี่ยมันจะคลาย แล้วความสุขมันจะเข้ามาแบบเต็มที่เต็มเปี่ยม แล้วคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีเกิดขึ้น เรื่องดีข่าวดีรักดีเงินดี หุ้นส่วนดีธุรกิจดี เออ ประมาณนี้เลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในขณะนี้ โอเคนะคะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะ โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้า